โคตรพยัคฆ์โลกาวินาศตอนที่หนึ่งร้อยสามสิบ เฉินหมิงสภาพสมบูรณ์ หัวหน้าห้องอย่าเก็บมาใส่ใจเลยความแข็งแกร่งของเธอตอนนี้พูดได้ว่าผ่านข้อกำหนดของผู้ใช้พลังเลเวล G แล้วและถ้าผลลัพธ์ในครั้งนี้ออกมาดีเธอก็จะได้รับตาผู้ใช้พลังโดยไม่ต้องออกล่าพวกสัตว์ร้าย ใช่ใช่ อย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับสัตว์ประหลาดสิยิ่งไปกว่านั้นเขาไม่ได้ใช้ ability ด้วยซ้ำเมื่อถูกปลอบประโลมเจ้าอยู่ก็กลับมาใจชื้นขึ้นเล็กน้อยต่อมาก็เป็นการทดสอบของผู้ใช้วรยุทธ์โบราณเนื่องจากชั้นปีที่หนึ่งมีผู้ใช้วรยุทธ์โบราณอยู่ถึงสามห้องดังนั้นการทดสอบจึงไม่ใช้ในรูปแบบทีละห้าคนแต่เป็นสิบคนและยังไงปริมาณก็เยอะอยู่ดีฉะนั้นผลการทดสอบเลยดำเนินไปอย่างเชื่องช้าอย่างไม่ต้องสงสัย และแน่นอนว่าผลงานของโจฮาวน่าประทับใจอย่างยิ่งเนื่องจากในระหว่างปราบปรามกองทัพซากศพโจฮาวกับรู่เหมิงเองก็โดดเด่นไม่แพ้ใครนอกจากจะสามารถทำเงินได้มากมายแล้วทั้งสองยังนำมันไปแลกเปลี่ยนกระสุนยาเสริมแกร่งและยาเพิ่มกำลังภายในทำให้ในปัจจุบันความแข็งแกร่งของโจฮาวก้าวขึ้นมาถึงเลเวล จี หก แล้วสัตว์ร้ายยางถูกโจฮาวโจมตีจนตัวเกือบจะบิดเบี้ยวและแล้วผลการจัดอันดับบนจอแสดงผลก็ปรากฏผู้ใช้วรยุทธ์โบราณอันดับหนึ่งโจฮาวพลังต่อสู้ สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ หลายคนจากคาร์ด Ability เริ่มตัดสินใจกันแล้วว่าจะขอเข้าร่วมทีมกับโจฮาวหลังจากนั้นก็เป็นการทดสอบของมือปืนและต้องบอกว่าการทดสอบของพวกเขาน่าตื่นตาตื่นใจยิ่งกว่าทางฝั่งผู้ใช้วรยุทธ์โบราณ และผู้ใช้ Ability อย่างเทียบไม่ติดเพราะยังไงซะพวกเขาก็คือเศรษฐีท้องถิ่นผู้ร่ำรวยพวกคนรวยใช้งานปืนกลหนักในมือกระหน่ำกระสุนพลังงานออกไปเสียงระเบิดสถานสะเทือนน่าตื่นเต้นสำหรับคนที่ไม่มีเงินทำได้แค่ใช้ปืนพกยิงเพื่อแสดงความแม่นยำเท่านั้นทว่าไม่มีใครเหลียวมองพวกเขาเลยในเวลานี้ตอนแรกฉินเฟิงกวาดสายตาทรงๆแต่แล้วจู่ๆเขาก็เบิกตากว้างด้วยความตกตะลึงเฉินหมิงเป็นไปได้อย่างไรฉินเฟิงหันขวับไปมองจอแสดงผลบนจัตุรัสและพบว่าอีกฝ่ายใช้ปืนคู่สองกระบอกตัวปืนเป็นสีเทาเงางามและทั้งสองเป็นปืนพลังงานฉินเฟิงแน่นอนย่อมไม่ใส่ใจมองความแข็งแกร่งของอีกฝ่ายแต่เบนสายตาลงไปที่ขาของเฉินหมิงเขาพบว่าเฉินหมิงสวมกางเกงขายาวคลุมขาเอาไว้และมันดูเหมือนกับว่าไม่มีอะไรผิดปกติเลย โจฮาว นายรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นกับเฉินหมิง นี่มันก็เลยช่วงเวลารับสมัครมาแล้วไม่ใช่เหรอ ทำไมเฉินหมิงถึงสามารถเข้าร่วมกับสถาบันระดับสูงได้อีก ภายในการสื่อสาร โจฮาวตอบกลับฉินเฟิงอย่างเป็นธรรมชาติ นายก็รู้นี่ ว่าตั้งแต่ที่ได้รับการฉีดยากระตุ้น ความสัมพันธ์ของพวกเรามันก็ไม่ค่อยจะดีนัก ฉันไม่ได้ติดต่อกับมันเลย แต่เขาพูดกันว่าเป็นเพราะมันประจบหลินไคลูกชายของรองผู้ว่าการหลินเซิน แล้วขอให้รองผู้ว่าการฝากฝังให้เข้าเรียนร่วมกับคลาสมือปืน โดยบอกว่าเป็นเพื่อนของหลินไค ถึงจะบอกว่าเพื่อน แต่ชัดเจนว่าน่าจะคอยมาเป็นบอดี้การ์ดไม่ก็มารับใช้ซะมากกว่า ฉินเฟิงไม่คาดคิดเลยว่าผลลัพธ์จะเป็นแบบนี้ โอเค ฉันเข้าใจแล้ว ฉินเฟิง นายอย่าไปสนใจเจ้าเฉินหมิงเลยจำได้ไหมว่าตอนงานเลี้ยงรุ่นพวกเราถูกเรียกไปรวมตัวกัน จากการนัดแนะของมัน ใครจะรู้มันอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับพวกคนร้ายก็ได้ ไม่ว่าเมื่อก่อนพวกเราจะสนิทกันแค่ไหน แต่ตอนนี้อย่าไปยุ่งกับมันเลย ได้ยินชัดนะ โจฮาวรู้ว่าในสถาบันระดับกลาง ฉินเฟิงมักจะอ่อนโยนกับเฉินหมิงตลอดมา แม้ว่าหลังจากปลุกพลังแล้วจะไม่ได้สนใจกันและกันก็ตาม แต่ในเมื่อฉินเฟิงเอ่ยถาม โจฮาวก็เร่งเตือน เออนะ ฉันรู้แล้ว ฉินเฟิงวางสายสื่อสาร สายตาจับจ้องเฉินหมิงอวดฝีมือ แต่ความสนใจของฉินเฟิงเหมือนจะตกลงที่เท้าของเฉินหมิงตลอดเวลา หน้าผากของเขาเริ่มยับย่น ต้องรู้นะว่าหลังจากที่ฉินเฟิงตัดขาของเฉินหมิงแล้ว เขาก็เผามันทิ้งไม่เหลือซาก ดังนั้นเป็นไปไม่ได้ที่จะต่อใหม่ แต่ฉินเฟิงสังเกตมาได้สักพักแล้วและพบว่าเท้าของเฉินหมิงที่โผล่พ้นกางเกงออกมา ไม่ใช่ของเทียมแต่อย่างใด แม้ปัจจุบันวิทยาศาสตร์จะไม่พัฒนาไปมาก แต่ขาเทียมเป็นไปได้หรือที่จะเลียนแบบเนียนจนเหมือนกับเนื้อมนุษย์เช่นนี้ ช่วงที่ฉินเฟิงขยับตัว ยกส้นเท้าขึ้นมา มันดูเป็นธรรมชาติมาก นอกจากนี้ที่แปลกยิ่งกว่าคือฉินเฟิงพบว่าขาของเฉินหมิงมันยืดหยุ่นว่องไวและทรงพลังมากขึ้นกลิ่นอายจากในร่างกายก็แข็งแกร่งขึ้นนิดหน่อย ในฐานะผู้ใช้พลังสมาธิที่ทรงพลังคนหนึ่ง และเฉินหมิงมีระดับที่ต่ำกว่าตนเองอยู่หลายขั้น แต่ฉินเฟิงกลับไม่อาจรับรู้ถึงความคิดผิดผิดปกติของอีกฝ่ายได้เลย ในช่วงเวลาสั้นๆ มันเกิดอะไรขึ้นกับเฉินหมิงกันแน่ อาจเป็นเพราะสายตาจดจ้องของฉินเฟิงมันมุ่งมั่นเกินไป หรือบางทีเฉินหมิงอาจจะสังเกตเห็นฉินเฟิงก่อนแล้วในเวลาที่ออกจากสนาม เขาก็เงยหน้ามองขึ้นไปบนอัฒจันทร์ และประสานสายตากับฉินเฟิงในทันที ความเกลียดชังอันรุนแรง น่าหวาดกลัวฉายชัดในดวงตา ฉินเฟิงก็ไม่น้อยหน้า จ้องสวนกลับไปเช่นกัน บางทีในเวลานี้ อีกฝ่ายคงคิดออกแล้ว ว่าใครที่เป็นคนทำร้ายขาของเขา ยังไงก็ตาม รู้แล้วมันจะทำไม เพราะระหว่างทั้งสอง อย่างไรก็เป็นปรปักษ์กันอยู่แล้ว เนื่องจากคลาสมือปืนมีอยู่ถึงหกห้อง กว่าการแสดงของพวกเขาจะจบลง เวลาก็ล่วงเลยไปกว่าสองชั่วโมงแล้ว เมื่อถึงช่วงเวลานี้ นักเรียนในคลาส Ability เบื่อกับการอดทนจนรอมต่อไปไม่ไหว ในการจัดอันดับมือปืน เป็นธรรมดาว่าอาวุธของใครดีที่สุด คนนั้นก็ย่อมได้อยู่ในตำแหน่งที่สูงกว่า แน่นอนว่าความสามารถเองก็เป็นส่วนสำคัญเช่นกัน ส่วนอันดับของเฉินหมิงอยู่ที่สิบ นับว่าเป็นผลงานที่น่าทึ่งมาก ชินเฟิง ก่อนจะมีการหาทีม นายพอจะดึงอันดับหนึ่งอย่างเจ้าอยู่ในคลาส Ability มาอยู่กับพวกเราได้ไหม โจฮาวถาม ฉันจะลองถามเธอดู เจ้าอยู่นั่งอยู่เยื้องไปเบื้องหน้าชินเฟิง หัวหน้าห้อง ตอนนี้เธอมีทีมหรือยัง เป็นธรรมดาที่เจ้าอยู่จะกลายเป็นเป้าของทุกคนในชั้นเรียน เพราะในหนึ่งทีมจะสามารถมีผู้ใช้ Ability ได้มากถึงที่สุดสองคน ส่วนผู้ใช้วรยุทธ์โบราณและมือปืนไม่ได้จำกัดจำนวน ขณะที่บางคนไม่สนิทกับฉินเฟิง ดังนั้นตัวเลือกอันดับต้นๆเลยเบนไปทางเจ้าอยู่ซะมากกว่า เจ้าอยู่เองก็ยังไม่ได้ให้สัญญากับคนอื่นๆ เพราะท้ายที่สุดแล้วในจิตใจของเจ้าอยู่เกิดความคิดอยู่ลึกๆว่าตนอาจมีหวังเช่นกัน มีหวังที่จะได้อยู่ร่วมกลุ่มกับฉินเฟิง ก็อย่างที่เฉิงเฉาบอกกับทุกคน ว่ามันจะเป็นการดีที่สุดหากเข้าร่วมทีมกับคนที่แข็งแกร่ง ดังนั้นเจ้าอยู่ตัดสินใจไว้ก่อนแล้วว่า เมื่อไรที่เปิดให้เข้ารวมทีม เจ้าอยู่จะไปคุยกับฉินเฟิง แต่ไม่คาดคิดเลยว่าก่อนที่เธอจะเอ่ยปาก ก็ถูกฉินเฟิงชิงตัดหน้าเสียก่อน ยังไม่มีหรอก เจ้าอยู่เร่งส่ายหัว งั้นก็มาเข้าร่วมกับทีมของเราสิ ได้เลย ไม่มีปัญหา ขอบคุณมากนะฉินเฟิง ฉันดีใจจริงๆที่นายเชิญฉัน เจ้าอยู่รีบกล่าว ฉินเฟิงยิ้ม แล้วบอกสมาชิกนักเรียนคนอื่นๆในทีมให้แก่เธอ ทีมเรายังมีคลาสผู้ใช้วรยุทธ์โบราณอีกหนึ่งคน ส่วนคนอื่นๆยังไม่ตัดสินใจ ใช่โจฮาวหรือเปล่า อืม โอ้ ฉันชักจะรู้สึกกดดันซะแล้วสิ เพราะพวกนายทั้งคู่แข็งแกร่งมาก ในขณะที่ฉินเฟิงไม่อยู่ เจ้าหยูคือบุคคลที่มีพรสวรรค์ที่สุดในชั้นเรียน เธอได้อันดับหนึ่งเสมอมา แม้การจัดอันดับนี้จะเป็นจริง แต่เจ้าหยูก็ยังคงตระหนักดี ว่าตัวตนทรงพลังที่แท้จริงน่ะคือฉินเฟิงกับโจฮาวต่างหาก ถึงฉินเฟิงจะได้อันดับบ๊วยในครั้งนี้ แต่มันก็ยังไม่สามารถเปลี่ยนแปลงความจริงที่ว่าฉินเฟิงคือคนที่แข็งแกร่งที่สุดอยู่ดี วางใจเถอะ เรื่องงานสวนราใบไม้ผลิน่ะ เชื่อมือฉันได้เลย จากนั้นฉินเฟิงก็ติดต่อกับโจฮาวอีกครั้ง เรียบร้อยแล้ว งั้นพวกเราต้องหาสมาชิกอีกสองคน พอดีว่าคลาสผู้ใช้วรยุทธ์โบราณของฉัน มีคนที่มีความสามารถพิเศษอยู่ และฉันคิดว่าพวกเราน่าจะรับเขาเข้ามาอยู่ในทีม พิเศษยังไง ฉินเฟิงถาม พิเศษตรงที่ว่าเขาสามารถใช้กำลังภายในรักษาอาการบาดเจ็บภายในได้ ว่ากันว่าเขาเป็นลูกหลานของผู้ใช้วรยุทธ์โบราณที่เชี่ยวชาญในด้านยาและการรักษา อ่า ประมาณว่าเขาเรียนแพทย์เป็นทางเลือกเสริมน่ะ ตกลง ฉันต้องการเขา พาเขามาเข้าทีมได้เลย ฉินเฟิงตอบกลับ ท่ามกลางสถาบันระดับสูง นอกเหนือไปจากสามคลาสแล้ว ก็ยังมีวิชาเรียนนอกสาขา คล้ายๆกับพวกคลาสฝึกอบรมที่ไม่จำเป็นต้องเข้าเป็นนักเรียน ก็สามารถเรียนได้ ยิ่งไปกว่านั้นยังเป็นหลักสูตรแบบสั้นๆ เช่นเดียวกับแพทย์รักษา ปรุงอาหาร ปลูกพืช เป็นการเรียนรู้หลักสูตรเร่งด่วนเพื่อให้ผู้คนนำไปใช้เอาชีวิตรอด อย่างเช่นคลาสทำอาหารมากที่สุด สาม เดือนก็จบหลักสูตร คลาสเพาะปลูกน่าจะสักหนึ่งปี สำหรับหลักสูตรการแพทย์แม้ค่อนข้างใช้เวลาเรียนนาน แต่การรักษาแบบฉุกเฉินจะใช้เวลาเรียนที่สั้นกว่า อย่างเช่นทักษะการเย็บแผลที่จำเป็นต่อการออกสู่ทุ่งล่า หากมีเพื่อนร่วมชั้นที่มีความสามารถดังที่กล่าวมาอยู่ในทีม เวลาเจ้าอยู่กับโจหาวได้รับบาดเจ็บ คนคนนี้ก็จะสามารถช่วยรักษาได้